ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในวันที่ 17 ธันวาคม ดาวพระอาทิตย์โคจรเดินปกติเข้าสถิตราศีธนู ไปจนถึงกลางเดือนมกราคมปี 2567 ในช่วงเดือนนี้ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ตรงนี้จะให้คุณรุนแรงกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกับดาวพระอาทิตย์ นะครับโคจรอยู่ในธาตุไฟนะฮะอยู่ในธาตุเดียวกันนะฮะในมุมที่ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์ตรีโกณนะฮะดวงชะตาของท่านจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับ เงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสมีเงินก้อนไหลเวียนมือผ่านมือเข้ามา มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนนะฮะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงิน มันแปลว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องเงินบางท่านได้เงินพิเศษนะ ฮะเกิดขึ้นในมุมของดาวคู่มิตรถึงกันนะฮะเหมาะเจรจาไกล่เกลี่ยต่างๆทางการเงิน นะจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงินแน่นอนนะฮะ ท่านใดที่มีรายได้นะฮะจากธุรกิจสุขภาพธุรกิจแก้ปัญหา นะฮะธุรกิจที่มีการซ่อมแซมปรับปรุงเนี่ยไปในทางที่ดีนะครับมากเลยในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะฮะธุรกิจสุขภาพทุกประเภทนะครับ นะแต่ว่าในมุมดาวเนี่ย อาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่ในเรือนคู่มิตรนะครับ บางท่านจะได้เงินหรือได้การช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะได้เจอ บัณฑิตเจอผู้ใหญ่เจอผู้รู้นะฮะ ดาวการเงินนะครับอยู่ตรีโกณให้คุณก็จริงมันแปลว่าคุณจะไม่ขาดเงินนะฮะในช่วง1เดือนนี้นะครับนะจะมีเงินเข้ามานะแต่ว่าดาวการเงินที่อยู่จุดอลีเนี่ยมันแปลว่าบางท่านนะฮะ จะได้เอาเงินหนี้มาใช้นะฮะเช่นเงินบัตรนะฮะหรือบางท่านที่รอเงินจากหนี้สินนะฮะ นะเช่นจะทำบัตรนะฮะจะเดินเครดิตทางการเงินนะฮะต่างๆนะครับก็จะมีมุมที่จะมีความสำเร็จนะครับบางท่านจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวนะครับจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับ เป็นลักษณะของการซื้อของที่แบบไม่จำเป็น นะครับของบางอย่างหรือ สิ่งบางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องซื้อมากนักนะฮะกลับได้ซื้อหรือรายจ่ายบางอย่างที่ไม่ได้แบบมีบ่อยๆนะครับมันมีเหตุการณ์ต่างๆให้มีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์บั่นทอนเงิน ในดวงดาวเนี่ยนะครับดาวการเงินอยู่จุดอริเนี่ยช่วงนี้เอาเงินไปทำบุญแก้เคล็ดดวงชะตาเอาไปซื้อยาก็ได้นะฮะซื้อเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือบิดามารดานะครับญาติพี่น้องแก้เคล็ดดวงชะตาหรือเสียเงินมันน่าจะเสียเงินไปกับการจุนเจือเกื้อกูลหรือช่วยเหลือหรือดูแลบุตรหลานบริวารเด็กสัตว์เลี้ยงหรือคนอายุน้อยกว่าลูกน้อง ก็เป็นไปได้ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะครับดาวการเงินอยู่จุดอริเนี่ย ก็ต้องวิริยะหน่อยถึงจะได้เงินบางท่านได้แก้ปัญหาทางการเงินนะครับก็เกิดขึ้นได้ จะมีประเด็นทะเลาะกับใครเพราะเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือผลประโยชน์ทางการเงิน เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ไกล่เกลี่ยได้ ในวันที่17ไปเนี่ยดาวอาทิตย์ตรีโกณกับดาวพฤหัสไป1เดือนดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ นะบางท่านจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะครับจะมีคนพูดถึงคุณกว้างขึ้น จะแปลว่าคุณจะได้รับองค์ความรู้ได้รับการสนับสนุนจากคนที่มีบารมีมีตำแหน่งสูงกว่าหรืออาวุโสกว่าคุณก็ได้นะฮะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ ถ้าได้จัดการต่างๆเกี่ยวข้องกับต่างประเทศไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับบางท่านได้เดินทางไกลไปยังที่พึงพอใจทางจิต นะมีโชคดีเกี่ยวกับการทำบุญนะทำบุญขึ้นในช่วงนี้นะจัดทำเดินทางไกลดีนะครับ นะเพราะว่าลักษณะของดาวพฤหัสที่ตรีโกณกับดาวอาทิตย์นะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพสุภาพแปลว่าการศาสนาการทำบุญการวัดวาอารามผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะการเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับก็จะมีมุมที่จะเกิดความสำเร็จแต่ดาวอาทิตย์ยังตรีโกณกับดาวอริด้วย ดาวอริเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีศัตรู นะก็อาจจะ ทำอะไรไม่ค่อยได้หรือว่าศัตรูอาจมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณนะครับ ก็เกิดขึ้น ในดวงดาวเนี่ยมีดาวพระเกตอยู่ในจุดลาภะนะครับไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมในช่วงนี้ บางท่านจะได้เครื่องรางได้วัตถุมงคล อธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีมุมที่ดีนะครับจะเกิดขึ้นกับเงินเงินทองทองของคุณหรือเกิดลาภผลเกิดผลประโยชน์กับดวงชะตา ในดวงดาวเนี่ยวันที่ 27 อังคารจะยกเข้าสู่จุดอริใครที่จะทำงานใดๆก็รีบทำนะก่อนอังคารจะยกไปอยู่ในจุดอริ นะฮะคือก่อนวันที่ 27 เนี่ยดาวอังคารยังเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะมันก็จะแปลว่าเป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่การงานหยิบจับสิ่งใดยังพอที่จะมีความสำเร็จนะบางท่านได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่นะฮะเกิดขึ้นได้ด้วย ดาวอังคารเนี่ยนะครับจะย้ายเข้าสู่จุดอริตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมไป 45 วันโดยประมาณคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะกับใครเพราะเรื่องงานบางท่านได้หยุดงานได้พักงาน มีคนมาก้าวก่ายในชีวิตหรือเรื่องราวส่วนตัวของคุณมีคนมาจ้องจับผิดคุณ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะยังโคจรในจุดอริทายในแง่ดี คุณอาจจะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนักหรือได้เริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆนะมีแผนการใหม่ใน เป้าหมายใหม่ๆนะครับมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณอยากทำแต่มันยังลงมือทำตอนนี้ไม่ได้นะครับก็ได้ มันจะแปลอีกหนึ่งว่าเหมาะ ทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่มีการแก้ปัญหาหรือไม่คุณจะได้แก้ปัญหางานไม่ฉะนั้นคุณจะเกิดศัตรูในวงการในวงงานมีคนในวงการในวงงานที่ไม่ชอบคุณหรือพยายามที่จะ จ้องจับผิดคุณ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็อยู่จุดอริไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะช่วงนี้คือถ้าใครรอลงทุนรอเสียเงินไปกับบุตรบริวารเนี่ยแก้เคล็ดดวงชะตาเสียเงินไปกับสุขภาพนะมีรายจ่ายรออยู่แล้วเนี่ยเพราะดาวการเงินโคจรร่วมกับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะครับในเรื่องของรายจ่ายอาจจะหนักหน่อยนะตั้งแต่17ธันวาไปจนถึงกลางเดือนมกราคม บางท่านจะจุกจิกใจเกี่ยวกับบุตรบริวารตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมไป 45 วันบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงคนอ่อนกว่าคนเด็กกว่าอาจจะเจ็บป่วย นะครับหรือสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยไม่เรียกเสียเงินไปกับลูกหลานบุตรบริวารลูกน้องนะฮะ ก็เกิดขึ้นได้ ประเด็นในเรื่องของดาวพระศุกร์ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะฮะบางท่านจะเกิดโชคดีเกี่ยวข้องกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน บางท่านได้อาจจะไปมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เลขบ้านเลขรถเลขอายุแม่พศเกิดแม่เลขรถแม่ นะฮะให้โชคนะผู้ใหญ่ผู้หญิงให้ลาภให้โชคกับดวงชะตาก็ได้ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงดวงชะตาบางท่านเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์โคจรอยู่แบบนี้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะบางคนจะมีโชคนะมีลาภผลมีผลประโยชน์นะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะฮะบางคนอาจจะถูกหวยมีโชคฟุกก็เป็นไปได้นะครับ ในดวงดาวเนี่ยนะครับ จะต้องบอกว่านะดาว พฤหัสบดียังเคลื่อนอยู่ในจุดกัมมะไปจนถึงประมาณ 30 เมษายน ปี 2566 และเล็งมาในจุดพันธุก่อน 30 เมษายน ปี 2567 นะฮะ ก็อาจจะเกิดโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์สินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะหรือมีโชคดีเกี่ยวกับงานนะฮะนะต่างๆนะฮะมีโชคดีนะฮะต่างๆนะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่ดำเนินไปนะครับ นะก็พฤหัสยังตรีโกณไปในเรือนการเงินนะหยิบเงินก้อนใหญ่อาจจะมาก่อน 30 เมษายนปีหน้าด้วยนะครับหรือรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้ ดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดต่างเพศท่านใดที่มีคู่ของคุณจะ จะต้องอยู่ไกลกันจะดีนะฮะไม่เช่นนั้นคู่จะเจ็บป่วยหรือไม่ได้เจอกันแล้วก็ต้องพัดพากกันนะฮะ นะหรือว่าบางท่านจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเคยมีคู่อยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวพันก็เป็นไปได้ ราศีกรกฎดวงชะตานะฮะปี2567เนี่ยคุณควรมีของมงคลเสริมดวงชะตาช่วงนี้ดาวเกตอยู่จุดลาภะด้วยเวลาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ลาภให้ผลนะเครื่องรางมงคลที่ผมจะแนะนำเสริมดวงชะตาเนี่ยเป็นเครื่องรางโบราณนะ เครื่องรางโบราณนะฮะนะชิ้นนี้นะครับนี่คือเต่าสุวรรณกัจฉปะนะฮะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะ นะก็ทั้งก็ต้องบอกว่าพุทธคุณก็จะเหมือนกับ คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าเต่าสุวรรณกัจฉปะนะฮะหรือเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมี นี่เป็นเครื่องรางนะฮะในการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็น พญาเต่านะในชาดกที่ชื่อว่าสุวรรณกัจฉปะ นะชาดกนะครับอันนี้ก็มีในตำนานนะฮะในชาดก ซึ่ง เกจิโบราณนำมาสร้างนะฮะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะแล้วก็อันนี้ผมศึกษาจากตำราโบราณปลุกเสกพิธีกรรมโบราณนะฮะใช้ทั้งหลักโหราศาสตร์ตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้าในการปลุกเสกนะฮะใช้ทั้งวิธีการปลุกเสกนะฮะแบบเทวศาสตร์นะฮะพิธีกรรมโบราณนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เป็นทั้งพุทธศาสตร์นะฮะก็คือเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะฮะในครั้งเกิดเป็นพญาเต่าในอานิสงส์สูงเชื่อว่าพุทธคุณนั้นนะครับจะเกิดความโชคดีนะฮะ จะมีความมั่งคั่งมั่นคงมีหลักฐานหลักแหล่งนะฮะเหมือนกับ พญาเต่านะฮะที่จะอายุยืน เต่าหมายถึงความยืนยงยาวนานมั่นคงนะฮะ อุดมสมบูรณ์นะครับนี่คือ เต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีนะครับด้านใต้ท้องเต่าเนี่ยนะครับนะก็จะมีลงอักขระโบราณนะมีคาถาแนบไปให้สำหรับท่านที่บูชานะครับนะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok มีจำนวนจำกัดนะครับ หรือลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับนะผมแนะนำตัวนี้ด้วยก็ได้นะอันนี้เหลือไม่กี่องค์นับองค์ได้เลยนะนี่คือสัตตหงส์นะเป็นเครื่องรางโบราณเช่นกันนะฮะนี่ปลุกเสกพิธีกรรมโบราณเช่นกัน นะฮะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็น พญาหงส์ทั้ง7พระชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์นะอุรุกชาดกมหาหังหังสชาดกต่างๆนะครับและนี่ก็พิธีกรรมโบราณนะขลังมากมีประสบการณ์นะฮะอย่างผู้หญิงท่านนี้นะจะเอาให้ดูนะ เขาไลน์มาเป็นวิทยาทานนะครับ เนี่ยเขาแต่งงานอยู่ต่างประเทศนะฮะ นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาตั้งแต่บูชาองค์สัตหงมาชีวิตดีงานเริ่มดีนะเริ่มเข้ามางานที่ทำ ค้างไว้เริ่มมีทุนสำรองมาช่วยศัตรูแพ้ภัย นะที่สำคัญเนี่ยนะฮะสามีเอาใจผิดแปลกไปแล้วก็กลับมาถึงบ้านที่ต่างจังหวัดสามีจองซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของขวัญวันเกิดนะชีวิตเปลี่ยนเห็นทันตาเหมือนดังหงนะขอบคุณนะก็ประมาณนั้นนะฮะเป็นประสบการณ์นะส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอันนี้คือเครื่องรางโบราณนะครับนะวันนี้สวัสดีครับ